ครับสวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ10กระบอกครับ กระบอกแรกเป็นไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ ปืนศูนย์ครับ ไกระฆังครับเซฟข้างครับ ปีกค้างคาว50เซนครับ ชักอยู่ที่70ทิ้งไป47เซนครับ เป็นไม้ประดู่ครับหลังตรงครับ ปืนศูนย์ครับ ปืนศูนย์ ไกล็อกบนครับ ไม้ประดู่ครับปืนศูนย์ครับ ล็อกออโต้ครับ งานพร้อมยิงครับก็แถมลูกดอก4ลูกยาง2ชุด สาย PE ขาจับท่อครับ ปืนศูนย์ไม้ประดู่ก็ 5,500 ครับรวมส่ง แกะ checker ด้วยครับสองฝั่งครับ โก่งไกก็สแตนเลสครับ เป็นไม้ประดู่ครับ รางประดู่ครับ ไส้เป็นมะค่าแต้ครับ ตัวนี้เป็น กำคอฝังทองเหลืองครับ เป็นไม้ชิงชันครับ รางมะค่าแต้ครับ ปีกค้างคาว50เซนครับ ไม้ชิงชันครับแกะ checker ครับทำสีด้านครับตัวนี้ครับ ไม้ชิงชันก็ 5,500 ครับฝังทองเหลืองครับ ไก่เป็นไก่เซฟนกครับ ฝังทองเหลืองใส่ลูก4มิล 4.5 มิลครับ เป็นมะค่าแต้ครับ ชัก75ชิงชันครับ ออกแดงๆดำๆหน่อยครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับไม้ประดู่ครับเซฟข้างครับ รางมะค่าแต้ครับ ปีกค้างคาว50เซนครับ รางมะค่าแต้รางธรรมดาครับไม่ได้ฝังทองเหลือง ถ้าอย่างนี้ก็ 3,500 รวมส่งครับ งานแกะ checker ครับไม้ประดู่ครับ รางมะค่าแต้ครับออกดำๆปีกค้างคาว50เซนครับ 3,500 ครับรวมส่งครับ ตัวนี้เป็นมือสอดครับ มือสอดไม้กระพี้ครับ รางทำสีดำครับ รางประดู่ทำสีดำปีกค้างคาว50เซนครับ ตัวนี้รางยาว1.20 เมตรครับชักอยู่ที่65เซนครับมินิครับ กระพี้ครับ กระพี้ขาวฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งก็แก่นครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ กำคอไม้ประดู่ครับ ตัวนี้ก็รางยาว1.20 เมตรครับ ปีกค้างคาว 40 เซนครับ 40 เซน 45 เซนครับ ปีกค้างคาวครับ ไม้ประดู่กำคอครับ 3,500 ครับ รวมส่งอย่างนี้ครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ไกเป็นไกเซฟนกครับ ตัวนี้เป็นรางกลมครับ รางกลมปีกค้างคาว 45 เซน ปีกค้างคาว 45 เซนครับ แกะเช็คเกอร์ครับ ตัวนี้สีด้านครับ รางกลมก็ใส่ลูกหน้าไกครับ แกะเช็คเกอร์ทำสีด้านครับ อย่างนี้ก็ 3,500 รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ลูกดอก 4 ลูก ยาง 2 ชุด สายพีขาจับท่อครับ ตัวนี้กำคอไม้ประดู่ครับ รางเป็นราง RA4 ครับ RA4 ปีก 50 เซนครับเรียวปลายครับ รางตัวนี้ใส่ลูกปลายกระบอกก็ได้ครับ ใส่ลูกปลายกระบอกก็ 4.5 มิลครับ ใส่หน้าไกก็ 4 มิลครับ 4 มิล 4.2 มิลใส่ได้ครับ ใส่หน้าไกครับ เน้นความปลอดภัยครับ ไม้ประดู่ครับ แกะเช็คเกอร์ สีเงาครับตัวนี้ รางยาวอยู่ที่1.30 เมตรครับ น้ำหนักก็ไม่มากครับ2โล7 2โล8ครับ แข็งแรงครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ กำคอ รางบอลแท็กครับ ปีกค้างคาว 55 เซนครับ ค้างคาว 55 เซน กำคอครับ ไม้ประดู่ครับ ทำสีด้านครับตัวนี้ 3,500 รวมส่งครับอย่างนี้ครับ อุปกรณ์แถมพร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสอดครับไม้ประดู่ครับ รางกลม มือสอดไม้ประดู่รางกลม ปีกค้างคาว 50 เซนครับ เจาะลดน้ำหนักปลายครับ ใส่ลูกหน้าไกครับ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ฝั่งหนึ่งก็จะแดงครับ ลายสวยครับ มือสอดไม้ประดู่ครับ ตัวนี้เป็น มือสอด รางบอลแท็กครับ รางบอลแท็กใส่ลูกปลายกระบอกครับ เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ไม้ขี้เหล็กจะออกโทนอย่างนี้ครับ ออกดำๆออก เทาๆครับ อีกฝั่งก็แบบนี้ครับ มือสอดไม้ขี้เหล็กใส่ลูกปลายกระบอกครับรางบอลแท็ก 3,500รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ สีด้านครับตัวนี้ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ID Line ก็ 0870303409 ครับ ฝากกดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ